สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พ่อเฮงกะสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านทุกคนมาตามแนวทางของปู่สระแก้วนะครับ ปู่สระแก้วนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาให้ใกล้ๆ มื้อสิออก มื้อนี้ก็วันที่ 15 แล้ว พ่อเฮงกะสิพาพี่น้องท่านผู้ชมมาถามแนวทางกับปู่เพิ่นนะครับ มาขอแนวทางกับปู่เพิ่น ซึ่งปู่สระแก้วนะครับ เพิ่นก็สิให้เฉพาะล่างนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ แต่ละงวดก็บ่เกินสี่คู่นะครับ โดยให้เน้นสองคู่ และก็กันสองคู่นะครับ สำหรับแนวทางของเพิ่นนะ เชิญพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เชิญพี่น้องท่านผู้ชมมาชมไปพร้อมๆ กับพ่อเฮงนะครับ ว่าตัวเลขงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ของปู่สระแก้วจะเป็นตัวใดนะครับ ปู่มีโค้งสุดท้ายไหมครับ
มีที่โค้งสุดท้าย เห็นเบอร์แล้วแต่ปู่ไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้โทรมา
อ๋อ เป็นไข้
เป็นไข้ เอานะ เอาเลขติดก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนครับ
01456
เดี๋ยวครับ แป๊บนึงครับ นี่หลุดมือ <laughs> แผ่นหลุดมือ ฮัลโหลครับ
01456
01456
16 กับ 46
16 กับ 46
ตัวเต็งมีแค่นี้นะโยม
ตัวนี้ไปทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมครับ
ต้องซื้อล่างอย่างเดียว
อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียว
ตัวกันสองตัวนะ ตัวกัน ตัวกัน 05 กับ 15 นะ
ครับ กัน 05 กับ 15 ใช่ไหมครับ
ตัวเต็งก็มี 16 กับ 46
ครับ ตัวที่นั่นก็มีแค่ 16 กับ 46
ตัวเต็งตัวกันก็มี 05 กับ 15
ปู่ไม่สบายมากี่วันแล้วครับ
หลายวันนะ งานศพมันล้มทับสองศพ
<laughs> มีงานเยอะ
ใกล้ปีใหม่แล้วนี่หมดไปหลายหลายงานใกล้ปีใหม่
ครับ
งวดนี้ว่า น่าจะเป็น16กับ46นะ
น่าจะเป็น16กับ46
ตัวกันจะ05กับ15
ครับ อันนี้
ครับ
ไปล่างนะครับ
ล่างอย่างเดียวล่างอย่าง
ครับไปล่างอย่างเดียว
เลขที่จะ0 1 4 5 6นะ
ครับ
ส่วนเลขไม่จับคู่กันก็มี6 7 8 9 2
6 7 8
9 2
อ๋อครับ
ถ้ามาก็มาได้ตัวเดียวนะโยมนะ
ครับผม
ตอนนี้ที่ปู่ชอบจริงๆคือ16กับ05ซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละ5 บาท
ซื้อลอตเตอรี่คือ16กับ05
ฉลองปีใหม่ เห็นโยมบอกว่าจะเอาหนังกลางแปลงมาขายที่วัดเขาดาว
อ๋อครับ
ถ้าออก16กับ46 05 01นี่มานี่โยมในวัดคงจะถูกกันเยอะแล้ว
เพราะว่าตัวเลขนี้ก็ไม่ค่อยมีคนให้นะครับ
นะ คือต่างคนต่างคิดนะปู่ก็คิดไว้นานแล้วล่ะ
ครับ
ใครขอก็ให้ใครไม่ขอก็ไม่ได้ให้
ครับ
เห็นโยมโทรมาเบอร์ขึ้นสองเที่ยวแล้วยังไม่โทรละ คิดว่าจะโทรคืนนี้อยู่นะ พอดีโยมโทรมาพอดี
ผมก็กะว่าใกล้ๆวันผมก็จะโทรอีก
เอาละพรุ่งนี้ก็วันรวยแล้ว
ครับผม
ถ้าโยมชอบก็เอาลองดูตัวละ10 บาทก็ยังดี
ครับ
แต่หลวงพ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเพราะไม่เคยซื้อเยอะอย่างนี้ฉลองปีใหม่ก็สักหน่อย
ครับ
เอ้โยมออกช่องไหน
อ๋อออกช่องเฮงรุ่งเรือง59แล้วก็ช่องข่าวไทยบ้านครับ
อ้าวทำไมหลวงพ่อเปิดไม่เห็นมีเฮงรุ่งเรือง59เลยกดติดตามแล้วก็ไม่เห็นมี
คือ ทาง YouTube ไม่ค่อยเปิดการมองเห็นต้องค้นหาด้วยครับ
เหรอ
ครับ พิมพ์คำว่าเฮงรุ่งเรือง59มันก็จะขึ้นมาเองเลย
เอา พอดีเอ๊ะ ดูตามนั้นเอ๊ะก็ไม่เห็นมี เห็นมีแต่อะไรแต่อะไรก็ไม่รู้
ครับ
แต่เก้านำเชียร์อะไรเนี่ยมีอยู่ นำเชียร์อะไรเนี่ยมีอยู่ แต่เฮง 59 ก่อนนั้นมันมีแต่นี่ ทำไมมันหายไปยังไง ไม่ได้ออกช่องนี้แล้วล่ะมั้ง
อ๋อ ก็ออกช่องเก่านี่แหละครับ
เออ เอาละ เฮงเฮงรวยปังปังนะโยมนะ ขอคำว่าเจริญพรนะโยมเด้อ
ครับผม สาธุ สาธุ สาธุครับ กราบนมัสการครับผม ปู่สระแก้วเสียงเบาเบานะครับ เพิ่นว่าเพิ่นกะเป็นไข้ เป็นไข้นะครับ เพิ่นบ่ค่อยสบาย เพิ่นว่าเพิ่นเป็นไข้ เสียงเบาเบา แต่ว่าเพิ่นกะว่าสิโทรมาหาพ่อเฮงอยู่ แม่นพ่อเฮงบ่โทรไปหาเพิ่น เพิ่นก็สิโทรหาอยู่ พอดีพ่อเฮงก็พยายามโทรหาเพิ่น เลขปู่งวดนี้ล่างอย่างเดียวนะครับ เพิ่นว่าล่างอย่างเดียว พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ปู่เพิ่นให้มานี่ 16 กับ 46 นะครับ ล่างอย่างเดียวกันด้วย 05 และก็ 15 แต่ที่เพิ่นชอบอีหลีก็คือ 16 กับ 05 นะครับ เพิ่นให้มาสี่หางนะครับ กันสองหาง แล้วก็เน้นสองหางนะครับ ปู่สระแก้ว ปู่สระแก้วนะครับ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม โค้งสุดท้ายของปู่เพิ่นก็ให้มาส่ำนี้นะครับ มีอยู่สี่คู่ ที่เพิ่นเน้นก็คือ ตัวที่เพิ่นเน้นไว้ก็คือ 16 นะครับ ตัวเพิ่นกันนะครับ กันก็คือ 05 ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้พี่น้องชื่นชอบก็แคปหน้าจอเอาไว้ ลงทุนลองเบิ่งนะครับ กับแนวทางของปู่สระแก้ว 16 คือตัวเน้นนะครับ กัน 05 คือตัวเน้นเหมือนกันตัวชอบนะครับ ส่วน 46 และ 15 เราก็กันกันไว้ก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ขอย้ำล่างอย่างเดียว ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม อยู่ดีมีแฮง ให้โชคหมานกับแนวทางของปู่ที่เพิ่นให้ไว้นะครับเด้อ โชคๆ กันหมานร่ำๆ รวยๆ นะครับ จั่งมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ